เริ่มแล้วครับผมโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ นี่นะครับผมจากรถโฟล์กนะครับผมกลายมาเป็น Porsche 911 Classic คันนี้นะครับจะทำแบบร่วมสมัยนะครับ ไฟหน้านี่คือ retail ของรถเลยนะ ไฟหน้านี้เราจะใส่ไฟแท้นะครับผม เริ่มแล้วครับผมโปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ นี่นะครับผมจากรถโฟล์กนะครับผมกลายมาเป็น Porsche 911 Classic เราต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าเชื่อมือนะครับทำให้ดูหน่อยนะครับผมบอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับผมคันนี้นะครับเป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์เนี่ยคือเราไปซื้อเขามานะเราบอกก่อนว่าเราไม่ได้สร้าง แต่เราจะให้ไฟเบอร์ชุดนี้วิ่งบนท้องถนนได้นะครับผมนะครับแล้วก็แข็งแรงแน่นอนครับผมนะฮะคันนี้ก็เป็น Porsche รุ่นเก่านะครับผม 911 ตัวเก่าคลาสสิกเลยครับผมนะฮะอันนี้ก็ พวงมาลัยจะอยู่ซ้ายนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากได้พวงมาลัยอยู่ขวานะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับผมคันนี้นะครับจะทำแบบร่วมสมัยนะครับ ก็คือแบบภายในจะไม่ใช่แบบคลาสสิก 100% นะครับผมแต่ภายนอกนะครับผมเราบอกไว้ก่อนเลยว่า ภายนอกเนี่ยผมจะทำให้แบบว่ายังไงอะจอดคู่กับรถแท้แล้วแบบไม่อายแล้วกันนะครับผมนะครับอาจจะประมาณ 80% ขึ้นไปนะครับ จอดคู่กับรถแท้แล้วแบบว่าเฮ้ย ใกล้เคียงว่ะเปรียบเสมือนลัมโบผมนะไปจอดคู่กับรถแท้แล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ย ใกล้เคียงว่ะบางคนก็บอกเหมือนเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะฮะคันนี้เราก็เป็นรถลูกค้าด้วยนะครับคันนี้เราก็จะทำให้ดีกว่ารถเราแน่นอนครับหนึ่งเลยเราทำไมต้องบอกว่ารถลูกค้าต้องทำดีกว่ารถเรารถเราทำเฉพาะเวลาว่างนะครับ แต่ส่วนรถลูกค้านะครับ เรารับตังค์เขามาแล้วนะครับ เราต้องทำให้เสร็จนะครับผมนะครับ แล้วผมนะครับบอกไปก่อนเลยว่า ผมไม่รับงานมั่วนะครับ อย่างสมมุติผมรับคันนี้แล้วนะครับ ผมจะรับอีกแค่1คันเท่านั้นนะครับผมแล้วผมก็จะไม่รับอีกเลยนะครับหนึ่งเลยเพราะอะไรรู้ไหม ผมไม่อยากให้งานมันกระโดดไปกระโดดมานะครับ คือเราจะมุ่งมั่นทำกับคันนี้คันเดียวนะครับ แล้วก็สมมุติมีคันนึงก็ จะสมมุติว่าลูกน้องทำช่วงล่างคันนี้เสร็จปั๊บกระโดดไปอีกคันนึงส่วนนั้นก็เป็นพวก retail พวกกระจกไฟฟ้าพวกอะไรละนะฮะแล้วก็ส่วนภายในนะครับ ผมจะให้ร่วมสมัยอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีจอ Android นะครับ มีหน้าจอดิจิตอลมีอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันร่วมสมัยในยุคนี้นะครับ ผมแต่ภายนอกเป็นคลาสสิกนะครับ เครื่องก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่องที่มันวิ่งทางไกลได้นะครับ ไม่ต้องแรงนะครับ อันนี้โจทย์ของลูกค้าคือว่า ไม่ต้องแรงแค่วิ่งทางไกลได้ ลูกค้านะครับ บอกว่าแต่ลูกค้าไม่ขอออกสื่อนะบอกว่าเขาว่าอยู่กรุงเทพนะครับ แต่ไปกลับเชียงใหม่บ่อยนะครับ เขาก็อยากเดือนละครั้งอะไรอยากกลับไปกลับเชียงใหม่ขับแบบสบายๆไม่พังอะไรอย่างนี้ครับผมนะฮะก็ที่ดูไว้ก็จะมีเครื่องแจ๊สนะครับ แจ๊สไม่พวก Honda แหละอาจจะเป็นพวกแจ๊สอาจเป็นพวก Civic นะครับเครื่องยนต์นะไม่งั้นก็จะเป็นพวก Toyota Camry หรือว่า Altis อะไรพวกนี้นะครับผมก็ให้ลูกค้าตัดสินใจก่อนว่าลูกค้าจะเอาเครื่องอะไรนะครับเพราะเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องที่มันใหม่อยู่นะครับ แล้วก็ เราซื้อมาจากเชียงกงเลยก็แบบซื้อมาใหม่ๆเลยครับผมนะฮะรถคันนี้นะครับแปลงจากโฟล์ก Golf นะครับผมนะครับใครรู้จักโฟล์ก Golf มาขึ้นให้ดูหน่อยนะเนี่ยโฟล์ก Golf ตัวนี้นะครับผมอ่ะหลายคนก็ถามว่าอ้าวโฟล์ก Golf เครื่องมันอยู่หน้ามันจะย้ายมาอยู่หลังได้ยังไงครับผมนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่า จริงๆแล้วอ่ะเราก็ศึกษาในระดับหนึ่งนะครับของต้นตำรับนะต้นตำรับก็คือคนที่ทำโฟล์กนะครับกับคนที่ทำ Porsche นะครับคนที่เขียนแบบอ่ะเขาคือคนคนเดียวกันหลายคนรู้ไหม รู้ป่ะ
อาจจะไม่รู้บางคน
บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ารถโฟล์ก Golf นะครับรถโฟล์กหรือยี่ห้อโฟล์กกับ Porsche เนี่ยคนเขียนแบบเนี่ยคือคนเดียวกันนะคนที่ดีไซน์คือคนเดียวกันนะครับผมนะครับเราเลยมองเห็นอยู่จุดหนึ่ง ที่เรารู้เลยว่าเฮ้ย จากเครื่องอยู่ด้านหน้าเนี่ย รถที่ไม่ได้คัสซีนะ จากเครื่องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเฮ้ยมันย้ายมาอยู่หลังได้นี่หว่า เพราะอะไรรู้ไหม คนที่เขียนแบบครับ เขาทิ้งจุดจุดหนึ่งไว้ให้เรานะครับ อันนี้เราบอกไว้ก่อนว่าบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าคนที่เขียนแบบโฟล์กกับ Porsche คือคนเดียวกัน แต่เขาทิ้งจุดหนึ่งไว้ให้เราเราสามารถย้ายเครื่องจากข้างหน้าไว้ข้างหลังได้ หลายคนคงไม่รู้นะว่าจุดไหนที่มันสามารถย้ายได้นะครับก็ติดตามคลิปผมต่อไปนะครับแต่คราวนี้ ไอ้จุดเนี้ยผมอาจจะไม่เปิดเผยให้คนรู้นะ อาจจะแบบ ให้เห็นแวบๆแวบๆนะครับทำไมรู้ป่ะเดี๋ยวจะมีคู่แข่ง เพราะผมเป็นคนแรกไงที่นำเทรนครับแล้วก็เอาโฟล์ก Golf มาทำเป็น Porsche นะครับผมนะฮะแล้วถ้าสมมติว่าผมแบบเฮ้ยขันน็อตตรงนี้ไว้ยึดตรงนี้ไว้อ้าวมีคู่แข่งแน่นอนหลายคนบอกอุ้ยนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอนะครับผมอาจจะเป็นคนแรกๆนะครับที่เอารถโฟล์ก Golf นะครับเขาเรียกโฟล์ก Golf นะจากเครื่องที่อยู่ข้างหน้านะครับเราย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับ เราอาจจะไม่บอกหลายทุกคนนะสักเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบปึ๊บๆนะครับว่า ทำไมเครื่องอยู่หน้าเราย้ายมาอยู่ข้างหลังได้ในรถรุ่นนี้นะครับผมนะฮะก็ คนที่ออกแบบนะครับเขาทิ้งจุดจุดหนึ่งไว้ให้นะครับผมนะครับคนที่ออกแบบรถโฟล์กับรถ Porsche นะครับคือคนเดียวกันนะครับเขาทิ้งจุดจุดหนึ่งไว้ให้ ซึ่งเราสามารถ สร้างต่อจากตรงนั้นได้เลยครับผมแข็งแรงแน่นอนครับผมทำไมผมถึงบอกว่าแข็งแรงแน่นอนเพราะ เขาทิ้งไว้แล้วตรงนี้นะครับผมนะครับทิ้งจุดที่ เราจะวางเครื่องไว้แล้วนะครับผมนะครับแต่ผมจะไม่บอกเคล็ดลับใครนะครับแต่ผมจะให้เห็นแค่แวบๆนะฮะต้องซูมดูเอานะครับผมนะครับตอนที่ผมสร้างนะฮะก็คันนี้คันนี้ปี 60 ถึง 70 นะครับคันนี้นะครับเป็นคลาสสิกนะครับผมปี 60 ถึง 70 นะครับรุ่น 911 นะครับรุ่นนี้มันจะมีหลายตัวนะครับแล้วก็มีตัวเปิดประทุนด้วยนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับเราต้องบอกก่อนนะล้อนี่ไม่ใช่ชุดนี้นะอันนี้เราแบบเอามาใส่แบบเล่นๆเฉยๆนะ ที่เห็นมุดซุ้มอย่างนี้ไม่ใช่นะ เรามาใส่เล่นๆนะครับผมนะครับอันนี้เป็นขอบ 19 คันจริงน่าใส่แค่17 18พอจริงๆแล้วตอนแรกกะว่าคุยกับลูกค้าไว้ขอบ20พอมาดูขอบ19ยังแค่นี้แล้วอะ ถ้าขอบ20จะแค่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือติดซุ้มนะเลี้ยวไม่ได้นะ แค่19ก็เลี้ยวไม่ได้แล้วนะครับผมนะครับแต่ถ้า เลี้ยวได้ มันก็ต้อง ระเบิดด้านใน ก็ดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ
มันจะดูตลกไง
มันจะดูตลกเนาะพี่ว่า10 18พอนะ จริงๆของเดิมจาก นั้นน่าจะเป็นขอบ15 16หรือเปล่า
ใช่ใช่
น่าจะเป็น15 16ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้หรอกถ้าเรามาใส่
รถยุคเก่าเล็กหมด
เนาะรถรุ่นเก่าน่าจะเล็กหมดนะครับไม่มีหรอกขับ19 20อะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้เราเห็นล้อมันวางอยู่เราก็เลยเอามาใส่นะครับผมนะฮะก็ ไฟหน้านะครับเราต้องบอกไว้ก่อนไฟหน้านี่คือ retail ของรถเลยนะไฟหน้านี้เราจะใส่ไฟแท้นะครับผมเราต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ที่เราสร้างนะครับคือ ด้านนอกเป็นไฟเบอร์นะครับผมนะครับแต่มีโครงเหล็กทุกจุดที่ยึดไฟเบอร์นะครับ อย่างเช่น ขอบกระจก อันนี้ฮะขอบกระจกเห็นปะ ขอบกระจกเนี่ย หลายคนที่สร้างรถอาจจะรู้นะครับว่าขอบกระจกเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นไฟเบอร์นะครับ มันต้องสมควรที่จะเป็นเหล็กนะครับผมเนี่ยขอบกระจกต้องเป็นเหล็กนะเพราะอะไรรู้ไหมรถทุกคันเกิดการบิดตัวได้นะครับถ้าบิดตัวเนี่ยถ้าเป็นไฟเบอร์ปุ๊บกระจกแตกแน่นอนครับผมนะฮะ อย่างเหมือนลัมโบผมเห็นปะโครงสร้างเนี่ยด้านในเนี่ยเป็นเหล็กหมดเลยนะครับผมเป็นเหล็กหมดนะยันหลังคาที่ผมขึ้นไปเหยียบนะครับเหล็กหมดทุกจุดนะครับ
แข็งแรงแน่นอน
เพื่อ แข็งแรงแน่นอนครับผมเพราะอะไรรู้ไหม ป้องกันการบิดตัวของรถนะครับเนี่ยเราก็จะมีโครงเหล็กนะครับเป็นแป๊บเป็น roll bar ขึ้นมาฟุบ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 เลาะมาด้านหลังนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วย นะครับ
มองไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นเหล็กด้วยทำไมถึงไม่เห็นเหล็กนะครับเพราะเหล็กมันจะอยู่ด้านในไฟเบอร์นะครับเราขึ้นโครงเหล็กเพื่อจะแนบกับตัวถังรถเสร็จป่ะเราก็เอาไฟเบอร์ทับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่เราต้องดูก่อนนะว่าผ้าหลังคานะครับมันจะหนาแค่ไหนถ้าผ้าหลังคาบางนะครับ
เนียนเลย
จุดยึดผ้าหลังคาก็คือโครงเหล็กอยู่ด้านในนะครับแต่มองไม่เห็นนะผมจะไม่ได้ตี roll bar เหมือนพวกรถแข่งนะผมจะทำเหมือนรถใช้งานนะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นเหมือนรถใช้งานรถประกวดอะไรประมาณนี้นะครับก็ เอาไปตามงานโชว์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้นะครับได้เจอกันที่งานโชว์ต่างๆแน่นอนครับผมแล้วผมจะขับไปด้วยครับผมบอกลูกค้าแล้วว่า ถ้าเสร็จแล้วนะครับถ้าลูกค้ายังไม่รับรถกลับนะครับผมขอเอาไปโชว์ตามงานได้ไหมนะครับงานประกวดอย่างที่ผมไปนะครับผมไปทุกที่นะที่เป็นงานโชว์นะครับอย่างเมืองทองนะล่าสุดเราก็ไปเมืองทองนะครับงานโชว์ต่างๆนะผมไปหมดนะครับเพื่ออะไรรู้ไหมให้ดูฝีมือคนไทยนะครับผมเห็นนะครับแต่รุ่นนี้ไม่ใช่คนไทยทำอย่างเดียวนะต่างชาติก็ทำนะครับ อันนี้ เราทำไมซื้อ กระดองเข้ามานะครับ หลายคนบอกว่าทำไมไม่สร้างเองอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ยดูภายในเดี๋ยวเขาทำสวยนะ เห็นไหม เนี่ยทำสวยนะครับ ดู detail ดูอะไรครับ ภายในเขาสวยมากนะครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าภายในสวยขนาดนี้ ภายนอกสวยขนาดนี้เราไม่ต้องสร้างละนะซื้อเขามาจบกว่านะครับหนึ่งเลย เราต้องบอกไว้ก่อน รถคันนี้นะครับ เป็นใยสารนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าใยสารคืออะไร มันจะมีใยสารกับใยแก้วนะครับใยสารเนี่ยเป็นใยที่แข็งแรงที่สุดนะครับนะซูมดูข้างในเห็นปะ ที่เป็นตะข่ายอ่ะซูมดูข้างในในช่องอ่ะ เห็นปะ เห็นปะ นะครับรถคันนี้คือใยสารนะครับผมนะครับรถคันนี้ไม่ใช่ใยแก้วนะคือใยสารนะครับ ก็คือใยสารเนี่ยจะแข็งแรงกว่าใยแก้วแน่นอนครับผม แล้วก็คันนี้ก็คือที่ผมไปซื้อมาเขาบอกเลยว่าคันนี้กับรถแท้สเกลเดียวกันนะครับ แล้วสามารถเอาของแท้ทุกชิ้นมาใส่ในรถคันนี้ได้นะครับ ตอนที่ผมไปซื้อกระดองมานะเขาบอกว่าสามารถเอาของแท้มาใส่ได้เลย อย่างไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจกทุกอย่างนะครับ สามารถใส่ของแท้ได้เลยนะครับ แต่ ติดอยู่อย่างหนึ่งลูกค้าบอกว่าพี่ผมไม่อยากได้ของแท้เลยนะครับ ผมอยากได้งานสร้างของพี่ทั้งหมดนะครับ คือลูกค้าคนนี้บอกว่าอยากให้ผมสร้างเองทั้งหมดแต่ผมบอกพี่ครับ ผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ผมขอไฟหน้าเป็นของแท้ได้ไหม ไฟหน้าเนี่ยผมสร้างยากมากครับผมนะครับ ต่อให้มันกลมๆก็ช่างนะครับ ผมคิดว่า เวลาไปจอดคู่กับรถแท้เนี่ย ผมว่ามันคือหน้าตาของรถเลย มันคือหน้าตาของรถนะครับ ไฟหน้าเนี่ย ผมเลยขอว่าไฟหน้าเนี่ยต้องใส่ไฟแท้เท่านั้นนะครับผมนะครับ จะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ ขอใส่ไฟแท้นะครับผม ก็คันนี้ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ เป็น Porsche 911 นะครับ จากรถโฟล์ค Golf นะครับผมนะครับ ติดตามมาด้วยนะครับว่าเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหน เอ้า ไปไหนเนี่ย
ซักผ้า
เธอ โอ้ซักผ้าเหรอ นะครับ อันนี้ก็ภรรยาผมนะครับอยู่กันมา10 กว่าปี
โอ้ ย
รักเหมือนเดิมนะครับ เห็นแล้วชอบไหม เดินยิ้มมาตลอดเลยเห็นไหมตั้งแต่เห็นรถคันนี้นะ รถคันนี้เข้าบ้านนะ แฟนผมยิ้มไม่หยุดเลยครับผมนะฮะ ยิ้มทุกวัน เดินผ่านก็ยิ้ม สงสัยอยากได้นะครับ ก็คือเดี๋ยว ที่รัก เดี๋ยวรอรถลูกค้าเสร็จก่อน เดี๋ยวรถเราค่อยตามมานะ เนี่ยยิ้มยิ้มยิ้มตลอดนะครับ ยิ้มตลอด สงสัยอยากได้ สงสัยอยากได้นะครับ คันนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าในราคา 1.8 ล้านบาทนะครับ หลายคนถามว่า เอ๊ะราคาแพงไปหรือเปล่านะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า เอาใหม่นะ ผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับ ใช้งบการสร้างจริงๆ ใช้งบเนี่ย มันก็อยู่ที่ผมต้องจ้างลูกน้อง จ้างคนงานซื้ออะไหล่นู่นนี่นั่นนะครับ ทุกอย่างนะครับ มันต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมคิดลูกค้าอยู่ที่ 1.8 ล้านนะครับผม1,800,000 บาทนะครับ ลูกค้าซื้อรถ Golf มาให้ผมคันหนึ่งแต่ต้องเป็นชื่อลูกค้านะ ผมบอกลูกค้าไปก่อนว่ารถ Golf เนี่ยราคาอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นบาท ราคาไม่แพงนะครับโฟล์คเก่าโฟล์คเก่าคือเขาเรียกโฟล์ค Golf นะครับนั่นแหละอ่ะลูกค้าซื้อรถโฟล์ค Golf ให้ผมคันหนึ่งนะครับ แล้ว ลูกค้าจ่ายผมไว้ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาทเนี่ย ผมวางเครื่องผมอะไรเสร็จนะครับ จนรถถึงขั้นตอนสุดท้ายทำสีนะครับผมเบิกอีก 200,000 บาทนะครับมีหนังสือสัญญาชัดเจนนะครับผมเบิกอีก 200,000 บาทส่วนที่เหลือนะครับวันรับรถเลยนะครับผมนะครับวันรับรถเลยนะครับ ก็พร้อมเสียภาษีสรรพสามิตให้นะครับผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับก็คือผมจะเอารถโฟล์ค Golf นี่ครับไปยื่นเสียสรรพสามิตให้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับลูกค้าเอารถโฟล์ค Golf มานะครับ1คันนะครับเป็นชื่อลูกค้านะครับผมก็จะเอารถลูกค้าเนี่ยไปยื่นขอดัดแปลงสภาพนะครับไปยื่นขอดัดแปลงสภาพรถนะครับแล้วเสร็จปั๊บผมก็จะมีใบเขาเรียกว่าใบผลิตนะครับจากโรงงานมานะครับผมแล้วผมก็มาแปลงมีรูปทุกขั้นตอนเวลาแปลงเวลานู่นนี่นั่นนะครับพอเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วนะครับเอารถคันนี้เข้าไปตรวจนะครับเพื่อจะขอเสียภาษีสรรพสามิตนะครับลูกค้าก็ขับขี่ได้เลยนะครับผมขับขี่ได้เลยนะครับ ก็จะไปไหนก็ได้นะครับผมขับขี่ได้นะครับผมนะฮะลูกค้าสามารถ ทำประกันได้นะครับผมทำประกันได้นะครับสมมติลูกค้าแบบว่าทำ Porsche เสร็จแล้วเฮ้ยอยากเอารถเก๋ง ไม่อยากขับนะอยากเอาเป็นรถโชว์อะไรมานี้ครับผมนะอยากเป็นรถโชว์ไม่อยากขับเลย เรายังมีสาลี่นี่เรารับต่อสาลี่ด้วยนะ จะเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์หรือขึ้นรถยนต์ก็บอกมาเลยนี่มีโช้คพร้อมนี่นะครับ จัดไปพร้อมกันก็ได้นะครับผมเผื่อลูกค้าแบบว่าเฮ้ย สาลี่นี่เท่ดีอะ หรือว่าจะเอาสาลี่เนี่ยปุ๊บ ผูกไว้หลังรถเอาให้เอาคิดภาพตามนะนี่ดูก่อน เอาข้าวออกก่อนไปลูกค้านึกภาพตามผมนะนี่ปึ๊บลูกค้ามีมอไซค์หนึ่งคัน ฟ้าบ เอาสาลี่เนี่ย มาไว้ท้าย Porsche อย่างนี้ฟืบ ลูกค้าก็ลากมอเตอร์ไซค์คลาสสิกไปอีกหนึ่งคันหรือว่า2คันก็ได้แล้วก็ขับชิวๆแบบว่าบนเส้นทางที่กว้างแสนไกล คันนี้นะครับรับรองเลยครับว่าแอร์เย็นเพลงเพราะข้างในเราใช้ของใหม่ครับผมนะครับดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับกระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ทุกอย่างร่วมสมัยหมดนะครับผมนะครับผมต้องบอกก่อนว่า รถคันนี้สมมุติ อันนี้เรายกตัวอย่างนะสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าพี่ผมอยากได้เครื่องแจ๊สเลยดีกว่านะเครื่องแจ๊สเราจะไปหาแจ๊สGE หรือ GK ก็ได้มา1ตัวนะครับเรียก1ตัวแล้วกันนะแจ๊ส คือวางเครื่องแจ๊สภายในนะครับทั้งหมดนะครับก็จะเป็นไมค์ของแจ๊สดูหนังฟังเพลงกระจกไฟฟ้าระบบคือของแจ๊สหมดเลยนะครับอันนี้เราจะแบบว่า เราจะจัดเป็นเซตๆนะครับสมมติลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่องแคมรี่นะครับผมก็จะเอาระบบทั้งหมดนะครับรวมหน้าปัดของแคมรี่เลย มายัดใส่ใน คันนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าอยากได้เรือนไมล์แบบแต่งแบบเป็นจอเลยได้ไหม
อ่ะได้ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เรือนไมซิ่งเป็นแบบแต่งเป็นจอดิจิตอลแบบอันเดียวเล็กๆสามารถวัดอุณหภูมิได้ก็ได้ครับผมได้เหมือนกันนะครับจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้ระบบที่มันแบบว่าครบๆเลยดีกว่าของตรงรุ่นเลยอ่ะตรงรุ่นเลยสามารถแคมรี่ก็คือแบบแคมรี่ไปทั้งหมดเลยอ่ะแบบ ตู้แอร์ทุกอย่างนะผมก็จัดของแคมรี่ทั้งหมดนะครับก็คือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมนะฮะหรือว่าเป็นของแจ๊สก็ได้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้เห็นไหม อ่ะ อาจจะมี บิดช่องแอร์หรือว่าเป็นดิจิตอลเป็นอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ครับผมส่วนจอ Android ก็ จอ Android เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าบิดกุญแจปั๊บ รถคันนี้อยู่ในจอเลย
กราฟิกขึ้นมา
เป็นกราฟิกขึ้นมาในรถคันนี้เลยนะครับผมสามารถทำได้นะครับผมมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งเขาชื่ออาจารย์เอกโหเก่งมากนะครับตอนนี้แกกำลังจะสร้างอันนี้ผมอยู่รถลัมโบผมอะพอบิดกุญแจปุ๊บรูปลัมโบผมขึ้นมาพร้อมกับผมยืนอยู่อย่างนี้เลย
อย่างนี้ด้วยเหรอ
อาจารย์เอกนี่โคตรเก่งเลยเชื่อไหม พวกไมค์พวกทุกอย่างที่ของพี่ขึ้นเนี่ยเพราะของพี่มันเครื่องมิตซูใช่ไหมภายใน Honda แล้วก็มาบวกกับแกนพวงมาลัยนิสสันอีกของพี่มาหลายยี่ห้อมารวมกันเนี่ย แล้วมันก็ขึ้นหมดเลย ไอ้ไฟเครื่องก็โชว์เหมือนกันนะโชว์แม่งหมดโชว์หมดเลยเหมือนกันของผมนะครับไฟโชว์หมดแต่อาจารย์เอกเขียนไมค์ดิจิตอลให้ผมนะครับผมก็สามารถวัดความเร็วได้แต่พวกความร้อนอะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่แต่ก็ทำได้นะแต่ก็ได้แต่คราวนี้ทำไมผมถึงอยากได้คันนี้ที่แบบว่าระบบเดียวกันนะครับอย่างเครื่องยนต์ที่ผมแจ้งไปนะครับเครื่องยนต์หน้าปัดแอร์ทำไมผมถึงแบบสมมุติว่าแจ๊สก็คือแจ๊สหมดเลยนะครับพวกชุดใส่ไฟคือแจ๊สหมดเลยผมอยากให้หนึ่งเลยเกจน้ำมันตรงนะครับเกจน้ำมันตรงความร้อนตรงนะครับแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นพวกไฟฟ้าเนี่ยคือผมอยากให้มันแบบตรงกับหน้าปัดหมดเลยครับผมนะฮะก็เลยแบบว่าผมอยากจะยกเซตมาเลยครับผมสมมติว่าลูกค้าจะเอาแคมรี่ก็คือแคมรี่แบบยกเซตเลยครับผมนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องข้ามสายพันธุ์เหมือนที่ผมทำอยู่ครับผม มิตซูฮอนด้ามันมั่วครับผมนะครับ เราเชื่อไหมเกจน้ำมันก็แบบว่า
ไม่ตรง
ไม่ตรง
ใช้ไม่ได้
น้ำมันหมดอีกโหวันนั้นน้ำมันเหลือครึ่งถังโอ้ยเราก็ไม่เติมแล้วเราคิดว่ามันมี แม่งน้ำมันหมด น้ำมันหมด แล้วก็ความร้อนอีก
วันนั้นควันขึ้นด้วย
ดิฟฟี่วันนั้นเราก็ติดอยู่ดิฟฟี่ก็ติดเราก็ สรุปแล้วมันไม่มีอะไรเสถียรเลยนะครับเราใช้ได้ไม่จริงนะครับเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าทำรถคันนี้ทุกอย่างต้องใช้ได้จริงเพราะเป็นรถลูกค้าใช่ไหมผมเป็นรถลูกค้านี้เราทำเป็นจริงเป็นจังแล้วนะเราไม่ได้แบบว่าเหมือนรอบที่แล้วก็คือรถเราเองเราทำเฉพาะเวลาว่างบางทีแบบว่าวันนี้ทำไปครึ่งวันเอ้ยลูกค้าเข้าทิ้งอีกแล้วไม่ได้ทำนะครับพอทำเสร็จปั๊บลูกค้ามาอีกแล้วแล้วก็ทิ้งรถอีกแล้วบางทีลูกค้ามีทั้งอาทิตย์เลยผ่านไป10 วันได้มาจับอีกแล้วคันทีก็ลืมนะครับสำหรับรถตัวเองนะแต่คันนี้นะ จะจับยาวๆเลยก็คือว่าเราจะถ่ายคลิปทุก2วันอัปเดตใช่ไหมเจส
ใช่รอดูเลยตอนนี้
รอดูเลยครับตั้งแต่เรารื้อคันรถ Golf เลยนะครับผมตั้งแต่รื้อคันนั้นเลยทุก2วัน แต่เราจะขอสงวนสิทธิ์นิดนึงนะอย่างที่เราบอกนะครับช่วงแพหลังของรถรุ่นนี้ช่วงแพหลังของรถโฟล์ค Golf นะครับคันนั้นที่จะย้ายเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับเราจะไม่บอกนะครับทำไมเราจะไม่บอกนะครับ รอให้เราได้เงินเยอะกว่านี้หน่อยนะให้คนมาดูเราเยอะๆก่อนว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะไอ้ด้านหลังเนี่ยมันทำยังไงวะในพื้นฐานเดิมของรถโฟล์คเนี่ย มันทำยังไงว่าเอาเครื่องไปอยู่ด้านหลังเนี่ยครับผม
อันนี้มันไม่ใช่เครื่องกลางนะเครื่องอยู่ข้างหลัง
ใช่เครื่องอยู่ข้างหลังนะครับผมไม่ใช่เครื่องอยู่กลางนะเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับเหมือนของแท้เลยครับผมนะฮะเครื่องจะอยู่ด้านหลังนะครับผมก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับว่าเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับรถไฟเบอร์คันนี้จะวิ่งได้หรือไม่นะครับผมแล้วผมจะใช้เครื่องอะไรนะครับก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ KR Thailand นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วก็ให้ผมดูคลิปให้จบนะครับให้โฆษณาเข้านะผมจะได้มีเงินมาสร้างรถบูกติอย่างที่ผมใฝ่ฝันนะครับผมกิตเรสซิ่งนะครับสวัสดีครับ